สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วครับผม เพิ่งเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ สวยๆเลยครับผมคันนี้เป็นสีขาวหรือสีไตที่เขาเรียกกันนะครับผม Honda CB 650F ครับผมปี 2015 จด 2016 นะครับผมคันนี้ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยครับผมผ่อนแค่ 3,600 3,200แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับผมมา คันนี้ของแต่งก็พอมีนะครับผมว่าคงเดิมดีกว่านะคงเดิมดีกว่าของแต่งก็พอมีเล็กน้อยเนาะ รถจดปี 2016 เลยนะครับผมฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับขอแค่ไม่ติดบูโรแบ็คลิสต์ออกได้เลยนะครับผมนะมาเรามาดูข้างหน้ากันก่อนเลยนะครับยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับผมเจ้าของเดิมยังเปลี่ยนมาใหม่นะเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะจานเบรกก็คือใสเลยนะ โช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับผมการันตีแล้วโช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับไฟหน้าเป็น โฉมปี 2015 นะตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็น LED นะผมว่านะน่าจะประมาณนั้นเนาะนี่สวยๆนะ คอท่อก็ใสๆเลยอะนะคอท่อก็ใสๆเลยนะ มี crash bar แต่งมาด้วยนะครับผมสวยๆเลยท่อเดิมจากโรงงานนะท่อเดิมจากโรงงานยางหลังก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะหน้าหลังเปลี่ยนมาใหม่เลยแล้วก็มีท้ายเดิมอีกคันนี้ผมว่าโครงเดิมนะโครงเดิมดีกว่านะโครงเดิม สวยๆเฉพาะคนที่ไม่ค่อยชอบแต่งเนาะเล็กน้อยอย่างเงี้ยสวยๆเลยนะโดยรวมถือว่าสวยครับผมสีขาวหรือสีไตรคัลเลอร์นี่แหละนะโซ่ก็เจ้าของคนเดิมนะเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะสวยๆเลยนี่รถพร้อมใช้งานนะครับผมได้ไปนี่คือไม่ต้องทำอะไรนะครับคนไม่ชอบแต่งนะ คุ้มคันนี้บอกเลยว่าคุ้มใครได้ไปนี่คุ้มสุดๆเลยครับผมนี่มี crash bar สองข้างนะครับแต่งมาสวยๆเลยนะไฟ fairing ก็อาจจะมีรอยเล็กๆน้อยนะรอยขนมงขนแมวตามการใช้งานเนาะเล็กน้อยนี่ประมาณนี้ครับรอยขนมงขนแมวรอยเล็กน้อยเนาะโดยรวมถือว่าสวยครับเบาะสวยนี่เบาะมีตำหนิตรงนี้เล็กๆน้อยนะ มี ถังก็สวยๆเลยมี ติดถังมาด้วยแล้วก็ติดที่ เปิดน้ำมันฝาน้ำมันมาด้วยนะครับนี่สวยๆเลยนะแฮนด์เดิม กระจกเดิมนะครับผมกระจกเดิมจากโรงงานนะ นี่แล้วก็มีไฟเลี้ยวแต่งมา ไฟเลี้ยวแต่งมาสวยๆเลยนะแล้วก็มีแต่งกาดหม้อน้ำมาด้วยนะครับผมโดยรวมถือว่าสวยนะนี่ ประมาณนี้นะใสๆนะทุกซอกทุกมุมผมถ่ายให้ดูหมดนะครับผมเอาที่ลูกค้าสะดวกนะครับเอาที่ลูกค้าชอบลูกค้าสนใจเนาะคือบางที่อะครับบางไม่ใช่บางที่นะบางคนเนาะเขาอาจจะไม่ได้มาดูรถด้วยตัวเองนะอาจจะอยู่ต่างจังหวัดสามารถดูผ่านคลิปได้เลยครับผมตรงตามคลิปนะการันตีตรงตามคลิปทุกคันนะทุกคันนะนี่สวยๆเลยนะประมาณนี้ครับผมประมาณนี้นะรถจดปี 2016 เนาะรถปี 2015 จด 2016 ประมาณนั้นนะ คือคันนี้นะครับผมฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทเลยนะออกคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผมขอแค่ไม่ติดบูโรแบ็คลิสออกได้เลยนะครับผมสวยๆหรืออยากจะเข้ามาดูที่ร้านได้นะครับผมร้านอยู่สมุทรสาครนะมหาชัยพระราม2นะหรือทักแชทหรือ add ไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะสวยๆแบบนี้เลยครับผมเข้ามาดูที่ร้านได้เข้ามาทดลองขับได้นะครับสวยๆเลยนี่ นะ ท้ายเดิมเดิมเดิมกระจกเดิมนะ สวยๆเลยนี่คนที่ชอบแบบเดิมๆนะประมาณนี้ครับผมสวยๆนะรถจดปี 2016 ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทนี่เลขไมล์ อยู่ที่ 31,000นะครับผม 31,000นะ Honda ถือว่าไม่เยอะนะครับผม Honda ถือว่าไม่เยอะนะรถ ปีจดปี 2016 เนี่ยไม่ประมาณ 31,000 ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับผมนะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับผมเข้ามาดูที่ร้านได้นะครับร้านอยู่สมุทรสาครนะครับหรือ add ไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมอยากมาทดลองขับอยากมาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับส่วนคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมอาจจะมาไม่ได้เนาะดูผ่านคลิปได้เลยครับผมตรงตามทุกคลิปนะตรงตามทุกอย่างเลยนะมีตำนงตำหนิตรงไหนก็ผมถ่ายให้ดูหมดนะครับผมนี่ตำนงตำหนิตรงไหนเล็กน้อยๆลูกค้าคนไหนไม่ซีเรียสนะนี่ ประมาณนี้นะครับผมดูรวมถือว่าสวยนะครับเป็นไม่ว่าจะเป็นด้านหลังก็สวยนะครับผมถังก็สวยเนาะนี่ถังก็สวยๆเลยถังก็สวยๆเลยไฟลง fairing ก็สวยนะผมว่านะสวยนะสวยอาจจะมงตำหนิประมาณนี้เนาะนี่ตำหนิประมาณนี้นะ นี่รอยขีดข่วนเล็กน้อยเนาะรถปีอย่างนี้มันต้องมีอยู่แล้วครับผมนะคือโดยรวมถือว่าสวยใครได้ไปนี่คุ้มสุดแล้วนะผมว่านะ สวยโดยรวมถือว่าสวยใครได้ไปก็คุ้มเพราะว่ามันฟรีดาวน์แล้วก็ผ่อนสบายๆด้วยครับผมผ่อนแค่ 3,900 นะ 3,800 3,900 หรือ 3,200 นะเลือกได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น3 ปี 4 ปี 5 ปีแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยครับผมนะ ลูกค้าคนไหนสะดวกผ่อนแบบไหนได้หมดนะครับผมโอเคนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับผมคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับ Honda CB 650F นะครับผมสีไตรคัลเลอร์หรือสีขาวของเขานี่แหละนะสวยๆนะครับผมโอเคนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับมีเข้ามาเยอะนะครับผมรอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ อ๋อลืมไปละฟังเสียงหน่อยเนาะฟังเสียงหน่อย ท่อเดิม ท่อเดิมสวยๆเลยนะ ฟังเสียงหน่อย สวยๆสวยๆ สวยเลยสวยๆเลย โอเคนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ